มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระเอกดังต่อว่านักข่าวกลางลานจอดรถ นักข่าวสาวหลุดโฮกลางไลฟ์นะคะ พระเอกควงสาวมีรูปหลุดว่าแรงใส่หน้ากลางลานจอดรถค่ะ หลังแถลงข่าว ชาวเน็ตแห่เดาชื่อ ชาวเน็ตพากันเดานะคะ หลังจากนักข่าวทีวีพูไลฟ์เล่าโดนพระเอกดังควงสาวมีรูปหลุดต่อว่าลั่นกลางลานจอดรถ กลั้นไม่ไหวถึงกับร้องไห้ เพราะว่าเคยชอบมาก เป็นแฟนคลับมานานรู้สึกผิดหวัง จากนี้คงเลิกติดตาม บะจ่างทีวีพูนักข่าวช่องทีวีพูไลฟ์นะคะ ผ่านทางเพจทีวีพูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา เหตุการณ์โดนพระเอกดังว่าแรงนักข่าว กลางลานจอดรถ หลายคนถึงกับบางอ้อ เพราะรู้ว่าบะจ่างนั้น หมายถึงใครค่ะ บะจ่างทีวีพูนะคะ เล่าว่าหลังจบการแถลงข่าว ก็ได้บังเอิญไปเจอพระเอกดังที่ลานจอดรถ เพราะว่าจอดรถชั้นเดียวกัน ซึ่งพระเอกดังนะคะ ก็เหมือนจะอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าจะได้ยินพระเอกดังด่านักข่าวกลางลานจอดรถว่า ถามจุดๆๆนะ ตอนแรกก็อึ้งไปค่ะ และคิดว่าคงฟังผิด แต่มีพี่นักข่าวช่องอื่นๆได้ยิน ต่างเข้ามาจับกลุ่มคุยกันถามว่าเขาพูดแบบนั้นจริงๆใช่ไหม บะจ่างเล่าว่าตอนแรกที่เจอลานจอดรถ มีนักข่าวหันไปพูดกับพระเอกดัง ยกมือไหว้สวัสดีค่ะ จากนั้นพระเอกดังว่านักข่าวกลับมาว่า ถามจุดๆๆเนอะ ซึ่งทุกคนตกใจมาก บะจ่างบอกว่าถ้าจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็พูดดีๆได้ไหม ไม่มีใครว่า ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว เพราะว่าพวกนักข่าวหลายๆช่องเดินอยู่ตรงนั้น เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีรถคั่นกลาง ไม่คิดว่าจะพูดแบบนั้น เขาจะกล้าหรอ หรือเราเองฟังเพี้ยนไปเอง พี่ที่อยู่ข้างหน้าก็เลยลองทดสอบอีกรอบว่า พี่คะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ คราวนี้ตะโกนดังมากว่า ถามจุดๆๆมาก วีนอะไรขนาดนั้น บ๊ะจ่างก็เลยถามพี่อีกคนว่าเขาพูดอะไร มีนักข่าวคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถก็ยังเปิดกระจกออกมาถามนักข่าวทุกคนหันมารวมตัวกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายทันทีบอกว่าไม่คิดว่าพระเอกดังจะพูดแรงใส่นักข่าวขนาดนี้ และในคอมเมนต์ถามว่ามีคลิปยืนยันไหม บ๊ะจ่างบอกว่ารอติดตามได้เลย จากนั้นได้เรียกหมิว นักข่าวทีวีพูอีกคนมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง เพราะหมิวเองเป็นคนที่โดนด่าใส่ตรงๆหมิวเล่าว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง เราไปเป็นนักข่าวไปถามเขาเรื่องควงสาวแล้วมีรูปหลุด ก็โดนตอบกลับแรงเหมือนกัน และตอนแรกหมิวได้ถามผู้จัดการพระเอกดังแล้วว่าถามเรื่องแฟนเก่าได้ไหมว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ทั้งความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องที่แฟนเก่าพระเอกดังเพิ่งติดโควิดเมื่อถามไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่เมื่อมาเจอที่ลานจอดรถตอนนั้นได้ลอกคราบนักข่าวออกไปแล้วเป็นเพียงแค่แฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามชื่นชมมานานบ๊ะจ่างบอกว่าตอนแรกก็เห็นพระเอกดังจ้องหมิวหมิวบอกว่าคงเพราะเห็นเสื้อด้วย จากนั้นหมิวเข้าไปขอถ่ายรูปแต่ว่าโดนพูดใส่หน้าเลยว่าถามจุดๆๆมากซึ่งขณะที่เล่าอยู่หมิวเองก็กลั้นน้ำตาไม่ไหว ด้านบ๊ะจ่างบอกว่าที่ออกมาพูดไม่ได้หิวแสงพระเอกก็คนแต่ว่านักข่าวก็คนทุกคนเป็นคนเหมือนกันหมดไม่ควรจะพูดใส่กันแบบนี้อยากให้เข้าใจด้วยและอยากจะฝากสื่อโซเชียลทั้งหลายหากเอาคลิปนี้ไปโพสต์ช่องทางไหนก็ตามให้เอาคลิปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบไปโพสต์หากเจอว่ามีการตัดคลิปจะฟ้องร้องเพราะว่าทำให้ทางเราโดนด่าเคยเจอมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ